น่าสนใจนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ สื่อเผยว่าตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับอาจจะตั้งราคาค่าตัวของฮูเลียนอัลวาเรสสูงถึง สองร้อย ล้านยูโรนะครับ โอ้โห สุดๆเลยนะแอตเลติโกมาดริดนะครับอาจจะตั้งค่าตัวของฮูเลียนอัลวาเรสไว้สูงถึง สองร้อย ล้านยูโร หลังทางที่กองหน้าชาวอาร์เจนตินาอย่างฮูเลียนอัลวาเรสเนี่ยตกเป็นเป้าสนใจของบาร์เซโลนานะครับ สถานีวิทยุของ Radio Ostadio Nacho นะครับผมรายงานเมื่อวันจันทร์นะครับบอกว่า แอตเลติโกมาดริดครับอาจจะตั้งค่าตัวของฮูเลียนอัลวาเรสไว้สูงถึง สองร้อย ล้านยูโร หลังที่ตอนนี้บาร์เซโลนาให้ความสนใจอยากได้เขาไปเป็นหน้าเป้าแทนที่ของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ จากรายงานล่าสุดนะครับก่อนหน้านี้ก็บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังมองหาตัวแทนระยะยาวของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ใกล้ถูกปลดระวางนะครับโดยมีชื่อของฮูเลียนอัลวาเรสเป็นหนึ่งในเป้าหมายเนื่องจากเป็นนักเตะที่โจลาปาต้าประธานของบาร์ซ่านั้นชื่นชมเป็นอย่างมากครับ หลังการทำผลงานยอดเยี่ยมกับทางตราหมีด้วยผลงาน สามสิบหก ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์นับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งกับตราหมีเนาะ ตามรายงานจากสถานีวิทยุของเมืองกระทิงดุอ้างว่า แอตเลติโกมาดริดนะครับอาจยินดีเจรจากับบาร์ซ่าหากมีข้อเสนอสูงถึง สองร้อย ล้านยูโรมาถึงสโมสร อย่างไรก็ตามครับนั่นถือว่าเป็นราคาที่สูงเกินเอื้อมสำหรับบาร์เซโลนาหากพิจารณาสถานะทางการเงินในปัจจุบันของสโมสร แม้ว่าพวกเขาจะปล่อยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้รวมถึงนักเตะคนอื่นๆออกไปเพื่อระดมทุนมาก็ตามนะครับ ตั้งไว้สูงมากเลยนะ โหสองร้อยล้านยูโรถ้าอยากได้ก็จ่ายมานะครับต้องตั้งสูงอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นนักเตะคนสำคัญด้วย ฮูเลียนอัลวาเรสเขากล่าวว่าตราหมีเนี่ยพร้อมโค่นทุกทีมณเวลานี้นะครับ อัลวาเรสกองหน้าตัวเก่งของแอตมาดริดนะครับออกมาแสดงความเชื่อมั่นอย่างสูงต่อขุมกำลังและก็ศักยภาพของทีมว่าสามารถเอาชนะได้หมด อัลวาเรสเตรียมพาแอตมาดริดครับบุกไปเยือนอาร์เซนอลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สามวันนี้นะครับโดยสองนัดแรกตราหมีเก็บได้สามคะแนนจากชนะเหนือแฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง แล้วก็แก้ตัวจากที่ออกสตาร์ทแพ้ลิเวอร์พูล สองสาม ในนัดแรก ดาวยิงชาวอาร์เจนตินาอย่างอัลวาเรสครับที่ทำไปแล้วเจ็ดประตูจากเก้าเกมในฤดูกาลนี้กล่าวถึงแผนการแล้วก็เป้าหมายของทีมอย่างมั่นใจบอกว่า ผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถเอาชนะได้ทุกทีมเรามีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมมาก ฉะนั้นอัลวาเรสเองครับยังชี้ให้เห็นถึงพัฒนาการที่ต่อเนื่องของทีมในฤดูกาลนี้โดยเน้นย้ำว่าแอตมาดริดเนี่ยไม่เกรงกลัวที่จะเผชิญหน้ากับคู่แข่งทีมใดก็ตามนะครับเขาบอกว่า เราพัฒนาขึ้นในทุกเกมที่ลงเล่นและแน่นอนว่าเราสามารถแข่งขันกับใครก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอัลวาเรสเคยเจอกับอาร์เซนอลมาแล้วสี่ครั้งสมัยอยู่กับแมนซิตี้แต่ไม่ว่าแต่แต่ไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยนะครับ อ่ะก็ถือว่ารอลุ้นครับเขากล่าวเลยว่าไม่ไม่กลัวเกรงกลัวทีมไหนนะฮะ มิเกลอาร์เตต้าชื่นชมซิเมโอเน่ครับก่อนที่จะพาอาร์เซนอลเปิดศึกเจอกับตราหมีนะครับ มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมของไอปิโตอาร์เซนอลกล่าวชื่นชมเดียโกซิเมโอเน่นะกุนซือของตราหมีอย่างเต็มที่ก่อนนำทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับลงสนามทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สามวันนี้ครับ ต้องบอกเลยครับว่าอาร์เตต้ายืนยันว่าซิเมโอเน่เนี่ยคือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโดยกล่าวว่าสิ่งที่เขาทำกับแอตมาดริดนับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งนะครับ อาร์เตต้าก็บอกว่า ผมคิดว่าในระดับสูงสุดสิ่งที่เขาทำนับตั้งแต่มาถึงแอตเลติโกนั้นโดดเด่นมากๆไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาทำสำเร็จเท่านั้นแต่ยังรวมถึงวิธีการที่เขาทำด้วย เอกลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นมาทำให้สโมสรมันดีขึ้นสำหรับทีมจิตวิญญาณมันง่ายและชัดเจนมากที่จะระบุได้และนั่นเป็นเพราะผู้จัดการทีมคือตัวตนของพวกเขาอย่างแท้จริงการทำได้เช่นนั้นในช่วงเวลาสั้นๆก็ยากแล้วแต่การทำมานานถึงสิบสี่ปีเขาทำสิ่งที่เหลือเชื่อดังนั้นมันจะเป็นความยินดีที่ได้พบกับเขา นอกจากนี้ครับอาร์เตต้ายังวิเคราะห์ถึงเหตุผลที่ทำให้ทีมของซิเมโอเน่เนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากจะเอาชนะโดยเน้นที่ปัจจัยด้านความมุ่งมั่นและก็วินัยเขาบอกว่า อย่างแรกเลยคือความกระหายที่จะชนะคุณสัมผัสได้ในทุกการเข้าปะทะในทุกพื้นที่ของสนามมันคือวิธีการแข่งขันของพวกเขาก่อนจะตามด้วยวิธีการเล่นระดับการจัดการระเบียบของทีมนั้นสูงมากๆระดับวินัยก็สูงมากและพวกเขาเนี่ยยังได้ดึงดูดผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ที่ตอบโจทย์กับความต้องการและวิธีการเล่นของพวกเขาซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยเก่งมากในการนำมาใช้ประโยชน์จากโอกาสเหล่านั้น ต่อกันเลยที่นูโน่ เอสปิริโตซันโตครับโอ้โหสถานการณ์ไม่ดีขึ้นครับสี่เกมติดแพ้นะครับสำหรับเวสต์แฮมครับ นูโน่ครับหวังคลี่คลายเข็นเวสต์แฮมเนี่ยขึ้นภูเขานะครับตอนนี้ นูโน่ เอสปิริโตซันโตกุนซือของเวสต์แฮมยอมรับว่าทีมกำลังมีปัญหาอย่างมากในการรับมือกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก่อนพ่ายแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสอง จากนั้นของนูโน่ให้สัมภาษณ์หลังเกมเลยครับบอกว่า ใช่มันยากไม่ใช่แค่สำหรับผมแต่มันยากสำหรับแฟนๆของเราสำหรับนักเตะของเราสำหรับทุกคนด้วยช่วงสิบห้านาทีแรกทุกอย่างที่เข้าที่เข้าทางเนี่ยและทีมก็เล่นกันอย่างเป็นระบบประสานงานกันได้ดีเลยแต่หลังจากนั้นเราเสียสมาธิต้องยกเครดิตให้กับเบรนท์ฟอร์ดทีมที่แข็งแกร่งซึ่งทำให้เรามีปัญหาการทุ่มการเตะมุมและจังหวะของเกมก็เปลี่ยนไป พูดถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วงครึ่งหลังครับเขาบอกว่า เราเปราะบางมากในครึ่งแรกเกือบตาม ศูนย์สอง วี อาร์ ริบประตูเบรนท์ฟอร์ดและกลายเป็นงานที่ยากขึ้น อาฉะนั้นของนูโน่เองก็ยอมรับว่าต้องเรียนรู้เกี่ยวกับนักเตะของตัวเองบอกว่าทุกวันทุกช่วงเวลาเราจะไม่หลับไหลมันเป็นการที่สร้างผลงานขึ้นมาเป็นความท้าทายสำหรับเราทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับเราในการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมแล้วก็ดึงแฟนๆกลับมาสนับสนุนเราชนะในการดวลตัวต่อตัวภายในสี่วันเราต้องการพัฒนาครั้งใหญ่ เวสต์แฮมเนี่ยน่าเป็นห่วงครับมีเวลาเพียงแค่สี่วันสำหรับการเตรียมตัวก่อนไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดวันศุกร์นี้นะฮะ ก็รอดูแล้วกันนะเพราะว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นครับ สำหรับทางขุนค้อนเวสต์แฮมนะ คุณคอนเวนแฮมก็ถือว่าต้องต้องปรับด่วนนะฮะสถานการณ์มันยากลำบากมากๆครับ มีการเปิดเผยเวสต์แฮมเนี่ยแพ้คาบ้านต่อเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนนะครับพร้อมกับอีกหนึ่งสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบ เก้าสิบสี่ ปีนะครับ เอ่อโดยก่อนหน้านี้ครับเวสต์แฮมพ่ายแพ้ในพรีเมียร์ลีกเกมเหย้าต่อคริสตัลพาเลซ หนึ่งสอง สเปอร์ ศูนย์สาม เชลซี หนึ่งห้า แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งสอง โดยเกมล่าสุดเวสต์แฮมได้แต้มในบ้านครับเกิดจากเกมเสมอกับสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง เมื่อเดือนพฤษภาคมครับต้องย้อนกลับไปนะครับที่ได้แต้มในบ้านนะท่าแน่ครับเกมลีกในบ้านนัดต่อไปของเวสต์แฮมคือการรับมือกับนิวคาสเซิลวันที่สองพฤศจิกายนนอกจากนั้นครับเวสต์แฮมยังเสีย สิบสอง ประตูจาก สี่ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้มากที่สุดในการออกสตาร์ทเกมลีกเท่ากับฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ในทางกลับกันเบรนท์ฟอร์ดเป็นหนึ่งในสองทีมนะครับร่วมกับลิเวอร์พูลที่ยิงประตูนอกบ้านได้ทุกนัดในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือ สิบสี่ เกมโดยเกมล่าสุดที่ยิงไม่ได้และเป็นการพบกับไบรตันเมื่อธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ อ่าอันนี้คือสิ่งที่เปิดสถิติขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ โอ้โหดูแม็กโทมิเน่กันหน่อย ล่าสุดทางด้านของอันโตนิโอคอนเต้กุนซือนาโปลีอธิบายว่าสกอตแม็กโทมิเน่จะเป็นคนตัดสินใจเองว่าพร้อมลงเล่นในเกมไปเยือน พี เอส วี ถ้วยแชมเปี้ยนลีกวันอังคารนี้หรือไม่หลังซานาโปลีรายนี้มีอาการบาดเจ็บข้อเท้านะครับ นาโปลีครับจะลงสนามพบกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนที่ฟิลิปสตาดิโอนนะครับในเนเธอร์แลนด์วันอังคารนี้โดยหวังคว้าชัยชนะสองนัดติดต่อกันในแชมเปี้ยนลีกต่อจากเกมเยือนเชือดสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ สองหนึ่ง ในนัดที่แล้วหลังแพ้แมนซิตี้ ศูนย์สอง โดยผู้เล่นเหลือสิบคนในช่วงต้นครึ่งแรกนัดแรกของรอบลีกเฟสนะครับ ข้อกังวลสำหรับคอนเต้แล้วก็ทีมงานคือความพร้อมของสกอตแม็กโทมิเน่นะครับผู้เล่นทรงคุณค่าแห่งเซเรียซึ่งไม่ได้ลงเล่นในเกมพ่ายแพ้โตริโน่ ศูนย์หนึ่ง เมื่อวันเสาร์เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ในการแถลงข่าวก่อนเกมคอนเต้อธิบายว่าการตัดสินใจว่าแม็กโทมิเน่จะลงเล่นได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับตัวแม็กโทมิเน่มากกว่าทีมแพทย์นะครับฉะนั้นของคอนเต้บอกว่า เราต้องรอจนถึงวันพรุ่งนี้เขาจะเป็นคนตัดสินใจ เมื่อวานเขาได้ฝึกซ้อมเดี่ยวแล้ววันนี้เขาก็ได้ฝึกซ้อมบางส่วน เขามีปัญหาเรื่องแผลที่ข้อเท้าด้านบนเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบการตัดสินใจนี้ ผมเคยเป็นนักเตะมาก่อนการบังคับให้พวกเขาลงเล่นไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยเรากำลังรอการตัดสินใจของเขาเพราะรู้ว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเราถ้าเขาลงเล่นเราจะดีใจมากแต่ถ้าไม่เราก็มีทางออกอยู่แล้วนะครับ เลือกเลยนะครับเล่นไหมคอนเต้ปล่อยให้แม็กโทมิเน่ตัดสินใจเองนะเพราะว่าเป็นอาการบาดเจ็บของเขานะครับเรื่องของแผลที่ข้อเท้าที่เพิ่งเย็บมานะครับว่ามันสนิทหรือยังถ้ามันยังไม่สนิทก็อาจจะพัก แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ยอมแพ้นะสำหรับแม็กโทมิเน่ครับแผลน่าจะแห้งแล้วน่าจะลุยต่อนะครับไม่ยอมหรอกครับความมุ่งมั่นของนักเตะรายนี้เกินร้อยคุณคิดว่าแม็กโทลงหรือเปล่าวันนี้นะครับแต่ผมว่าลง